สวัสดีครับผมมีการจัดเต็มแต่เช้าแล้วครับโหวันนี้มาอีกหลายหลายรุ่นหลายกระบอกหลายแบบนะฮะก็ให้ท่านผู้ชมก็แนะนำแบบง่ายๆเนาะแบบเข้าใจง่ายแล้วก็เล่นแบบไหนนะฮะก่อนที่เราจะตัดสินใจซื้อรุ่นไหนรุ่นไหนก็ ไม่ให้แบบเสียดายแบบเงินที่เสียไปนะครับ ว่าน่าสมควรซื้อหรือเปล่านะฮะโอเคนะครับไม่รีรอครับ มาแล้ว Max นะฮะ1911ฮะ KWC รุ่นนี้ยอดนิยมของชักยิงเลยนะครับผมราคาประหยัดด้วยฮะ1,300โปรโมชั่น ออปชั่นแถมไป500 นัดนะฮะบีลูกบีบีเป้า10แผ่นพร้อมส่งฟรีนะฮะราคานี้ถูกมากนะครับผมไงสนใจทักมานะครับ เป็นรุ่นที่แรงที่สุดนะครับผมโอเคของ191เนาะโอเคเดี๋ยวผมจะเปิดให้เลยนะฮะ ไม่รีรอเปิดตรงไหนเนี่ยตรงนี้โอเค นะครับผมก็เราก็พยายามหาสินค้ามาราคาไม่แพงนะครับผมประหยัดแล้วออปชั่นแถมก็เยอะนะฮะนี่คู่มือเขาสุดยอดนะฮะ นี่นะครับผมเนี่ยเราจะไม่ออกนะครับ ถ้ามีให้เราก็ให้ไปโหนะฮะจะมีแคตตาล็อกโหสุดยอดนะฮะ ของนี่ไปเลยของมากเลยเนาะโอเคนะนี่ก็เป็นมักฝรั่งนะฮะส่วนมากเป็นลูกครับลูกกระสุนเขาแถมแต่เราแถมเยอะกว่า <laughs> เพราะว่าเราอยากให้ลูกค้าได้ไปเล่นเยอะๆนะครับ โอเคนะครับนี่ฮะมัก สวยงามของเขาอยู่แล้วฮะตามตำนาน เพิ่งได้มานะครับ เมื่อก่อนหายากมากครับ ไม่ค่อยได้ <laughs> แต่ก็จะหมดแล้วครับหมดแล้วก็ไม่มีแล้วโอเคนะแต่ผมชั่งน้ำหนักเลย น้ำหนักดีครับผม รุ่นนี้น่าสะสมนะครับ ราคานี่ถือว่า <laughs> ถูกนะครับผมบอกตรง เราก็ไม่ได้ขายอะไรมากมายนะฮะเราให้ลูกค้าจริงๆครับ
756
756โอเคนะฮะน้ำหนักดีมากมันหนักนะฮะเนี่ย ครับเพราะว่ามันจะไม่เบาเหมือนงานจีนย่องนะฮะเบาครับนี่จะเป็นเกี่ยวกับโฟมนิดหน่อยไม่ต้องซีเรียสนะฮะ แล้วก็เป่าหน่อย เพราะเขาสามารถเนี่ยแพ็กเกจมันก็จะมาในโฟมเนาะโอเคนะฮะแต่ผมไม่รีรอผมจะยิงความแรงแล้วก็ต่อด้วย นะครับ ยิงความแรงเสร็จแล้วต่อด้วยอะไรดีเอาท่านผู้ชมว่าเดี๋ยวก่อนนะฮะ โทษนะผมขอยิงเข้าไปเลยฮะ ถ้ามี loader ผมก็ยิงไปถ้าไม่มีผมว่าใส่เงี้ยลูกทุ่งเลยดีกว่า <laughs> ยอมรับว่าบางทีมันไม่ค่อยได้เล่นเนาะ มันเป็นแบบอารมณ์จะยิงก็ใส่แบบลูกทุ่งง่ายๆ โอเคนะครับผมเนี่ยประมาณนี้นะฮะเนี่ยก็ล็อกกลับขึ้นมา ครับเป็นระบบล็อกเนี่ยเขาเป็นระบบดีครับเป็นเหล็กนะเนี่ยสุดยอด ผมก็ไปด้วยกันนะผมยอมรับ <laughs> ไม่ได้เล่นทุกกระบอกนะฮะนี่ก็ล็อกอย่างเป็นไฮคาปาครับแต่ต้องขึ้นนกกันถึงล็อกได้ ครับผมนะฮะยิงไม่ได้นะฮะเหมือนกับรุ่นนั้นโตเกียวอีก งานสุดยอดเหมือนกันฮะโอเคนะครับในงานไต้หวันนะครับผมโอเค โอ้โหแรงครับเปล่าโอ้โหแรงมากๆครับ239.1เอาจริงๆไปส่องใกล้ๆหน่อยฮะช่างกล้อง
เห็นแล้วเห็นแล้วค่ะ
โอเคนะเห็นไหมวันนี้ภาพมันไม่ชัดโอเคนะผมว่าเอาอีกทีนึงโอ้โคตรแรงเลย แรงกว่าโตเกียวอีก มันสมคำล่ำลือ235.9โอ้โห โอ้โหผมว่าแรงนะนี่ <laughs> แรงจริงนะครับโอเคน่าสะสมนะ1,300รับไปเลยครับผมช้าหมดครับหมดก็คือหมดนะ <laughs> ก็ต้องรีบนะครับบางทีสินค้าผมไม่มีเยอะ ต้องยิงแบบปราณีตนะฮะ โอ้โหเห็นไหมแม่นหรือเปล่ามันแรงนะครับ ถ้ายิงรุ่นนี้ไม่ใช่ธรรมดานะหลังออกใช้ได้จริงด้วยนะครับโอ้โห สุดยอด นี่แน่ เป็นอย่างนี้แหละอารมณ์ก็ประมาณนี้นะครับเนาะในอารมณ์ของการยิง นี่ มันก็ไปตามของมันนั่นแหละ อย่าซีเรียสครับแต่มันแรงครับ แรงนะเห็นไหมฮะ นี่ขอได้จริงด้วยนะฮะตรงนี้ ตอนนี้ผมต้องหาศูนย์ไม่ได้ฮะ เราต้องดูนะครับศูนย์ต่ำเลย <laughs> ต้องวัดดูอีกทีผมดูแล้วมัน นี่ฮะ ขับไปก็จริงแต่มันยังไม่ได้ศูนย์ต้องปรับเข้าไป นะฮะ ปรับ โอเคนะครับไม่มีอะไรมาก นะฮะ ก็โอ้ ทุกเม็ดนะฮะโอ้โหน้องมามาแล้วเนี่ยท่านผู้ชมนะครับผมที่ติดตามตลอดนะครับโอ้โหจะสะดุ้งนิดหน่อยฮะ นะครับนี่เป็นผู้ชมที่ไม่เคยพลาดนะครับ นี่โอ้โหนี่นกเอี้ยงมาดูด้วยนะครับ <laughs> นกเอี้ยงนะเนี่ยโอ้โหมีค้างสไลด์ด้วย สุดยอด นะครับค้างสไลด์ด้วยนะฮะ สมจริงครับ โอ้โหหมดแล้วครับ <laughs> สนใจเข้ามานะครับ M1911 Mark นะฮะ รุ่น KWC ยอดนิยม 1,300 พร้อม option แถมลูก B5 และนัด90แผ่นพร้อมส่งรีบนะครับผมช้าหมดนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวพบคลิปหน้าครับผมครับสวัสดีครับผม